แม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสืบสานพระพุทธศาสนาชายแดนใต้ ณ วัดราษฎร์สโมสร อำเภอรือเสาะ สุดปังยอดเงินทะลุเฉียดล้าน เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ที่วัดราษฎร์สโมสร อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พลโทศานติ ศกุนตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2567 และฉลองศาลาเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก โดยมีพระครูวรปัญญาประยุทธ์ เจ้าอาวาสวัดราษฎร์สโมสร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายวีรพัฒน์ บุณฑริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พลตรีเฉลิมพร ขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พันเอกสิทธิชัย บำรุงเขต ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 46 พันตำรวจเอกสุภชัย สุภกิจจรักษ์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรรือเสาะ นายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน สำหรับปัจจัยที่รวบรวมได้จากผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้มียอดรวมทั้งสิ้น 940,713 บาท ในการนี้วัดราษฎร์สโมสร อำเภอรือเสาะจะนำเอาปัจจัยดังกล่าวไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และนำปัจจัยการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างศาลาการเปรียญ วัดที่ยังไม่มีศาลาการเปรียญ เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจแก่พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ โอกาสนี้พลโทศานติ ศกุนตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้พบปะกับพี่น้องประชาชน และกล่าวว่าดีใจที่ได้มาร่วมประเพณีร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในวันนี้ ได้เห็นพี่น้องประชาชนร่วมกันสามัคคีกันในการจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี ได้เห็นความร่วมมือกันอยู่ด้วยกันแบบสังคมพหุวัฒนธรรม หากมีสิ่งใดให้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าช่วยเหลือยินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่อความสุขและให้ประชาชนอยู่แออย่างปลอดภัย ทั้งนี้ชาวอำเภอรือเสาะต่างปลื้มและดีใจแม่ทัพภาค 4 ลงพื้นที่พบปะประชาชนทักทายอย่างเป็นกันเองในการมาเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ สำหรับวัดราษฎร์สโมสรเป็นวัดประจำอำเภอที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2468 โดยได้รับการบริจาคที่ดินจากขุนอุปการประชากรเจ้าอาวาสรูปแรกคือหลวงพ่อพลับอินทโชโต ซึ่งต่อมาท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะในพระราชทินนามว่าพระครูไพโรจน์นราธิคุณเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสภายหลังจากที่ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2514 พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอรือเสาะได้ร่วมกันสร้างศาลามณฑปขึ้นในปีพุทธศักราช 2519 เพื่อประดิษฐานรูปเหมือนของท่าน ซึ่งท่านได้หล่อขึ้นด้วยทองแดงไว้ตั้งแต่พุทธศักราช 2504 และพุทธศาสนิกชนทั่วไปให้ความเคารพสักการะมาจนตราบทุกวันนี้ ในนามของวัดราษฎร์สโมสรพระครูวรปัญญาประยุทธ์เจ้าอาวาสวัดราษฎร์สโมสรนายประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ขอขอบคุณหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารรบพรานที่ 46 ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ร่วมออกโรงทานอาหารเครื่องดื่มทั้งหมดที่นำอาหารมาร่วมอนุโมทนาบุญให้แก่พุทธศาสนิกชนทุกท่านและเหล่าอาสาสมัครที่ร่วมแรงช่วยเหลืองานของวัดอย่างขอยันขันแข็งขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงานทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจสาธุสาธุ สาธุ สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองจุดโฟกัสสู่โลกโซเชียลเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาชายแดนใต้